สวัสดีครับ House of Car Phuket วันนี้เรามีรถราคาประหยัดนะครับ เพียงแสนกว่าบาทนะครับ เป็นรถ Honda Jazz หนึ่งจุดห้า V เกียร์ธรรมดานะครับ ขับมันๆแน่นอนครับคันนี้ ราคาพิเศษอยู่แค่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ตัวรถก็จะเป็นสีดำเงานะครับ ล้อเป็นล้อแม็กนะครับ ในส่วนของเบาะภายในนะครับ ก็จะเป็นสีเทาเข้มกับเทาอ่อนตัดกันนะครับ สภาพเบาะเดิมยังดีมากนะครับ รถคันนี้ไมล์หนึ่งแสนต้นๆนะครับ ซึ่งถือว่าวิ่งน้อยมากนะครับ เครื่องเล่นก็ยังใช้ได้นะครับ ระบบแอร์เกียร์นี่ครับ เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ขับมันขับสนุกแน่นอนครับ สำหรับท่านลูกค้าท่านใดนะครับ ที่ชอบเกียร์ธรรมดานะครับ แนะนำคันนี้เลยครับ ในส่วนของเบาะหลังนะครับ นี่ลูกค้าท่านใดที่ได้คันนี้ไปนะครับ ถือว่าคุ้มมากนะครับ เบาะด้านหลังเราสามารถพับเก็บได้นะครับ ก็จะเพิ่มพื้นที่ในการใส่สัมภาระด้านหลังเพิ่มขึ้นนะครับ จุของได้เยอะมากนะครับ เครื่องยนต์ก็จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับ รถสภาพสวยนะครับ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่กำลังมองหารถเล็กๆนะครับ เป็นรถ อ่า ห้าประตูนะครับ ก็แนะนำคันนี้เลยนะครับ กระจกก็จะเป็นปรับไฟฟ้านะครับ เป็นปรับออโต้หนึ่งบานนะครับ ปรับทิศทางของกระจกมองข้างก็จะเป็นปรับไฟฟ้าเช่นกันครับ สามารถเข้ามาทดลองขับได้ที่ House of Car นะครับ ทั้งสามสาขานะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ